ัพพะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะผู้ทางกันนะกันนะพุททางธรรมังกันนะกันนะธรรมังสังฆังกันนะกันนะสังฆังอาญตุปนโตอิท้าานาสีละเนฆะมะปัญญาสาวริยาขันตาสติทตานะเมตุเมขายุทายโหสางขาราอุตานิติ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสมุหายิเนยยะสมุหะกติสมุหะกตาพันธะเสมายังเอวังเอหินะเคลื่อนมูถอนมือถอนขาถอนย่าไหลลอยเลื่อนเคลื่อนด้วยนะโมกุฏายะ ยาทาพูดโมนะพูดทงังมัจจาขามีธรรมมัจจาขามีสังาขามัจจาขามีเอากาสิติปัสสิทิเมเอหิขันชามุมห,หิเปหิเปหินน้มาภา,าทานนโมกุฏายะส,มสัมมาสัมไปมึงมาทางไหนมึงกลับไปทางนั้นของบัดอย่างไรจงกลับไปหาคนสั่งหรือคนทำไปด้วยนโมพุฏายะสุหายเนยยาสุหากติสุหากตาพันธะเสมาอย่างเอวังเอหิละเคลื่อนมูถอนมู้ถอนค่ถอนยาหลุดลอยเรื่องเคลื่อนด้วยนโมกุฏายะ ยาคาพูดโมนะพูดทังมิจฉามีสัมมามิจฉามีสังคามิรรมจฉามีเอกาสิติปัสสิทธิเมย์เอหิคันชามุมหิเปหิเปหินามาภาทานนโมอุทายะสัมมาสัมไปมึงมาทางไหนกลับไปทางนั้นของบัดอย่างไรจงกลับไปหาคนสั่งรือคนทำไปด้วยนโมอุทายะสมุหายเนย์ยสุมหาหะกติสุมหาหะกตาพันธะเสมายาังเอวังเอห์ละเคลื่นมูทถอนมูทดอนทาถอนย่าหลุดลอยเลื่อนเคลือคล่อนด้วยนโมอุทายะ ยัาพูดโมนะพูดทังไม่จอขามิทํามันไม่จอขาม่สังขาไม่จอขามิเอกาสิทธิปัสสิทธิเมย์เอหิขันชามุมหิเปหิเปหินนมาพาทาน้โมทายะสัมมาสัมปายมึงมาทางไหนกลับไปทางนั้นของบัอยจังไรจงกลับไปหาคนสั่งหรือคนทำไปด้วยน้โมทายะน้โมตัสสะภะนก็วตอรหะโตสัมมาสัมพุทธสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขิติปิโสภะคะวายมราชาโนทาเวสชนโนมรังสุขังขังสุกโตนโมทายะทาเวชนโนตูมหาเลกายะฆาพันตาภะผูโตเวสัพพุสัพผู้ทางอ่ังมุตโตทาเวสชนโณนโมทายะขิติปิโสภะคะวายมราชาโนทาเวสชนโนมารังสุขังขังสุกโตนโมทายะทาเวชนโนตูมหาเลกายะฆาพันตา พระโตเวสาผู้สัผู้ทางขั้นหลังมือถทาเวสุนโนนามวุทายะหิติพิโสพระกวยยะมราชาโนทาเวสุนโนมารังสุขังอังสุปโตนโมทายะทาเวสุนโนตูมหาลัยกายะฆ่าพันตาให้โตเวสาผู้สัผู้ทางขั้นหลังมืโถทาเวสุนโนนามอุทายะ